เรียกจะทุกอาชีพเลยค่ะหนูว่าทุกคนน่าจะมีผ่านอุปสรรคหรือว่าผ่านเรื่องที่มันอาจจะท้อแท้ใจมาบ้างแล้วค่ะพอเราข้ามผ่านมันมาได้เราอาจจะมีมุมมองอีกแบบนึงถ้าเราจำมุมมองตอนที่เราก้าวข้ามผ่านมาได้หนูว่ามันก็ไปต่อได้ค่ะ ความยากง่ายของการเป็นหมอรักษาสัตว์การอ่านตัวสัตว์ค่ะบางทีบางครั้งเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับสัตว์เลี้ยงที่เราสามารถจับตรวจได้เลยในทันทีค่ะแล้วเราก็ต้องค่อยๆคลี่คลายไปทีละปมหรือทีละสาเหตุที่มันทำให้สัตว์มันเกิดการบาดเจ็บหรือว่าเกิดการสาเหตุของโรคเนี่ยค่ะเราถึงจะค่อยๆรักษาได้ซึ่งอาจจะใช้เวลา กำลังใจหลายๆอย่างหนึ่งก็คือมาจากสัตว์ป่าเองด้วยเพราะว่าเราไปรักษาเขาการที่เขาหายหรือเขากลับมาอยู่ในมีสภาวะชีวิตที่ดีค่ะมันก็ทำให้เรารู้สึกดีด้วยเหมือนกันไม่ว่าจะเคสอะไรก็ตามค่ะเราฟื้นฟูเสร็จปุ๊บแล้วเขาได้กลับคืนสู่ธรรมชาติเนี่ยเป็นสิ่งที่เรารู้สึกมีความสุขแล้วก็ภูมิใจมากที่สุดนะคะ